สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้นะครับเราจะมาพูดกันถึงคำถามที่เรียกได้ว่าหลายๆคนเนี่ยคงสงสัยกันอย่างแน่นอนนะครับท่านผู้ชมเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมนักฟุตบอลที่แบบว่าเป็นนักฟุตบอลระดับโลกหลายๆคนนะครับผมต้องโกนขนขาโกนขนหน้าแข้งของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นโรนัลโด้เมสซี่เนย์ม่าร์อาซานะครับผมนักฟุตบอลชื่อดังหลายๆคนบนโลกเนี่ยโกนขนขากันหมดเลยนะครับเราก็แบบเฮ้ยมันจะโกนทำไมวะทำไมวะโกนขนขาแล้วมันช่วยให้เตะบอลเก่งขึ้นอย่างนั้นเหรอครับผมในวันนี้เนี่ยเราก็เลยแบบว่าสงสัยมากๆแล้วก็ไปหาคำตอบมาให้ท่านผู้ชมกันแล้วนะครับว่าทำไมนักฟุตบอลระดับโลกระดับมืออาชีพเนี่ยเขาถึงโกนขนขากันในหลายๆคนนะครับผมและบอกไว้เลยว่าคำตอบที่ได้มาเนี่ยนะครับผมมันค่อนข้างจะทำให้ผมตกใจอะแบบแปลกใจมากๆว่าโอ้ยโกนขนขามันช่วยแบบนี้ด้วยเหรอวะอะไรแบบนี้นะครับผมเรามาเริ่มฟังกับประโยชน์ทีละข้อของมันเลยดีกว่านะครับเรียกได้ว่าจริงๆแล้วโกนขนขาโกนขนหน้าแข้งเนี่ยก็มีประโยชน์มากกว่าที่เราคิดเหมือนกันประโยชน์อย่างแรกเลยนะครับผมคือช่วยในการฟื้นตัวนะครับถ้าเกิดเป็นแผลเป็นอะไรขึ้นมาเพราะว่านะครับผมถ้าเรามีขนเยอะๆเนี่ยนะครับขนเนี่ยนะครับผมมันสามารถเป็นที่หมักหมมของแบคทีเรียได้ยังไงล่ะครับและมันจะทำให้แผลเนี่ยมีโอกาสติดเชื้อและหากเราแว็กอยู่ตลอดจนเราไม่มีขนเนี่ยนะครับแล้วเราเป็นแผลมันก็จะสามารถสมานได้เร็วขึ้นแล้วก็ป้องกันการติดเชื้อได้ง่ายขึ้นนะครับอันนี้เป็นข้อแรกที่ผมไปเจอมาต่อจากนั้นนะครับผมข้อที่2นะครับนักฟุตบอลเองเนี่ยนะครับผมนอกจากถ้าเป็นแผลแล้วว่าเราต้องแปะพลาสเตอร์ถูกป่ะเวลาดึงพลาสเตอร์ออกมาเนี่ยนะครับมันก็โอ้โหมีขนติดขนอะไรมาด้วยก็เจ็บแหละเราก็รู้ดีแต่อันนั้นน่ะมันก็เป็นความเจ็บจิ๊บจอยนะครับแต่ความเจ็บมากๆจริงๆมันมาอยู่เวลาที่เราเนี่ยต้องพันเทปล็อกนะครับผมคือเทปล็อกคืออะไรครับนักฟุตบอลหลายๆคนเนี่ยนะครับผมจะมีเทปล็อกเพื่อป้องกันข้อเท้านะครับผมแบบว่าพันตรงข้อเท้าเนี่ยแล้วเทปเนี่ยมันจะเหนียวมากๆนะครับผมหรือในปัจจุบันนี้จริงๆก็มีเทปที่มันไม่ได้เหนียวมากแล้วมันดีมากแล้วล่ะซึ่งนักฟุตบอลหลายๆคนก็ใช้แบบนั้นแล้วนะครับผมแต่เรียกได้ว่ามันก็ยังแบบติดขนไม่อยู่ดีอะถูกไหมคือในบางครั้งแบบเกิดอาการเจ็บอะต้อง save เอาไว้ก็ต้องพันพันพันเอาไว้ครับหรือในบางจุดเนี่ยเป็นการแปะเทปในกล้ามเนื้อเอาไว้เทปบางชนิดเนี่ยเวลาดึงออกมาด้วยความที่มันเหนียวมากขนมันก็ติดมาหมดนะครับผมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะครับถ้าแว็กไปเลยเนี่ยดึงออกมามันก็ดึงสะดวกดึงง่ายไม่ต้องมานั่งเจ็บแสบทุกครั้งอาจจะฟังดูเป็นเรื่องเล็กๆนะครับผมแต่ถ้าผู้ชมลองคิดดูว่านักฟุตบอลเนี่ยถ้ามันมีขนเยอะแล้วมันต้องซ้อมทุกวันในช่วงที่เจ็บอยู่หรือในช่วงที่ต้องป้องกันเนี่ยก็คือต้องพันทุกวันนะเตะเสร็จก็ต้องพันใหม่เตะเสร็จก็ต้องพันใหม่นะครับผมก็เรียกได้ว่ามันก็เป็นความรำคาญหน่อยก็แว็กไปเลยก็จบๆนะครับแล้วค่านิยมของทางฝรั่งเนี่ยเขาชอบแบบคนที่ไม่มีขนในตัวเลยอะครับผมแบบว่าทุกส่วนในร่างกายแบบผู้ชายก็จะแว็กขนจักแร้อะไรแบบนี้นะครับผมอันนี้ขนขาก็รวมไปด้วยเหมือนกันนะครับก็เป็นอีกหนึ่งค่านิยมนะครับผมแล้วพอถ้าเราแบบเฮ้ยดูดีในค่านิยมแบบนี้ที่เราชอบแบบนี้นะครับผม ก็อาจจะทำให้เรามั่นใจขึ้นนะครับหรือแบบเฮ้ยสปอนเซอร์อาจจะเข้าอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับเพราะนักฟุตบอลเองเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นเหมือนบุคคลสาธารณะไปในตัวด้วยเนาะนะครับผมไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยแค่เตะบอลอย่างเดียวนะฟุตบอลเดี๋ยวนี้มันเป็นเหมือนดาราเราก็ต้อง keep look keep อะไรให้ดีถูกปะแล้วแบบโอ้โหกล้ามเนี่ยถ้ามันแบบมีขนนะมันก็จะแบบเห็นไม่ชัดก็แว็กออกนะครับผมไม่เห็นกล้ามชัดๆอะไรแบบนี้ก็ถือได้ว่าเป็นเหมือนการโฆษณาตัวเองไปในตัวด้วยนอกจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมตามการศึกษาทางกีฬาเนี่ยนะครับได้มี research ที่อเมริกานะครับผมไปศึกษานะครับผมการว่ายน้ำนะครับของนักว่ายน้ำนั่นเองซึ่งในนักว่ายน้ำเนี่ยนะครับผมก็จะมีคนที่แว็กขนนะครับกับคนที่ไม่แว็กซึ่งแว็กขนเนี่ยก็คือโอ้โหตัวเรียบเนียนเลยถูกไหมไม่มีขนเลยนะครับผมแล้วมาว่ายน้ำกับคนที่มีขนกันปรากฏนะครับผมจากผลที่ปรากฏออกมาเนี่ยมันน่าทึ่งมากๆนะครับผมว่าคนที่ไม่มีขนเนี่ยนะครับผมได้เปรียบกว่านะครับเพราะว่าคนที่ไม่มีขนเนี่ยนะครับผมหลังจากการว่ายเสร็จแล้วเนี่ยมาดูว่าเฮ้ยคนที่แว็กขามาเนี่ยนะครับผมจะมี lactic acid นะครับผมหรือว่ากรดแลคติกในเลือดเนี่ยน้อยกว่าคนที่ไม่ได้แว็กขนมานะครับผมและนอกจากนั้นเองเนี่ยนะครับอัตราการใช้ออกซิเจนนะครับผมก็ใช้น้อยกว่านะครับเท่ากับว่าเราเนี่ยนะครับผมสามารถมี performance ที่ดีกว่าได้นั่นเองแต่แน่นอนล่ะอันนี้มันเป็นการวัดในนักว่ายน้ำนะครับผมนักบอลเนี่ยไม่เคยมีการวัดอะไรแบบนี้แต่ไหนๆมันก็เป็นการออกกำลังกายเหมือนกันนะก็อาจจะพอมาเปรียบกันได้ครับแต่เรียกได้ว่ามันก็ยังไม่ใช่ result ที่ยืนยันได้อย่าง 100% นะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นข้อดีแล้วกันแบบที่เราคาดไม่ถึงว่าแบบเฮ้ยนักว่ายน้ำเนี่ยคนนึงแว็กขาคนนึงไม่แว็กขาคนไม่แว็กขากับได้เปรียบนะครับงงเลยเฮ้ยเป็นไปได้ไงวะแต่มันเป็นจริงๆนะเป็นความมหัศจรรย์ของร่างกายมนุษย์ก็แล้วกันนะครับผมท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกมาได้ใครเป็นนักบอลแล้วเคยแว็กขาไหมก็ลองคอมเมนต์บอกเรามาได้เหมือนกันนะครับลองเล่าประสบการณ์ของตัวเองให้เราหรือแบบมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันเนี่ยก็เป็นอะไรที่ดีเหมือนกันนะครับผมยังไงวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับก็ผมคงต้องขอลาไปก่อนถ้าผิดพลาดประการใดไปเนี่ยกระผมคงต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมและในวันนี้นะครับหมดเวลาลงแล้วถ้าท่านผู้ชมเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยเรามีอะไรอยากเสริมหรือว่ามีข้อมูลอะไรที่ผมพูดผิดไปก็แก้ไขกันมาในคอมเมนต์ได้เหมือนกันนะวันนี้ลาละบ๊ายบายครับสวัสดีครับ